อ่าครับสวัสดีครับทุกคนครับ ก็วันนี้จะเอาวิธีการตั้งโซ่ครับแบบ ให้ได้ตามมาตรฐานนะครับ โดยที่ไม่ต้องวัดครับ ก็รถคันนี้ก็ โซ่ลงไปนอนอยู่ ที่ตัวฝาครอบครับ ก็น่าจะเกินมาตรฐานไปเป็นสองเท่าตัวครับ นี่ครับ ก็ประมาณหก หกสิบมิลนะครับ ทั้งที่มาตรฐานก็จะอยู่ที่ประมาณสามสิบมิลครับ เนี่ยครับก็ประมาณห้าหกสิบมิลครับ ก็ห้าหกเซนนะครับ นี่ครับ ก็ หย่อนขนาดนี้ก็ต้องลงไป เหมือนกับนอนอยู่ตัวผาครอบครับ ก็มีเสียงดังก็ขี่กัน ผมก็แปลกใจเหมือนกันครับว่าขี่กันมาได้ยังไงครับ ก็ถ้าเป็น มาตรฐานครับก็จะอยู่ที่ สามเซนครับหรือสามสิบมิลลิเมตรครับ ก็ถ้าดูตามช่องก็จะอยู่ให้อยู่ประมาณกึ่งกลางครับ โดยที่ไม่ต้องวัดก็ได้ครับให้ให้โซ่อยู่ประมาณกึ่งกลางของ อ่าช่องนี้ครับ เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูครับว่ามันมันจะได้หรือเปล่าครับเดี๋ยวผมจะวัดครับอยู่ประมาณสาม สามสิบมิลลิเมตรครับ แล้วก็เราเราก็จะเอาฝาครอบเขาใส่ดูครับว่ามันจะอยู่กึ่งกลางหรือไม่ครับ ก็โซ่หย่อนมากครับแล้วก็ ไม่มีการหล่อลื่นด้วยครับ ก็ถ้าแบบนี้ก็อายุการใช้งานก็จะสั้นนะครับ ครับก็ลองดูขีดให้ตรงนะครับทั้งสองด้านครับ ให้เท่ากันครับ ก็ค่ามาตรฐานครับก็อยู่ประมาณสามสิบมิลลิเมตรครับ เนี่ยครับ ครับก็ดูชัดๆครับ ก็เป็นค่ามาตรฐานครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาฝาครอบเข้าใส่ให้ดูครับว่ามันจะ อยู่ กึ่งกลางหรือไม่ครับ เนี่ยครับ ก็เราดูที่ช่องของไอตัวฝาครอบก็ได้ครับในการตั้งครับ คงไม่ ต้องถอดฝาครอบออกแล้วก็มาวัดแบบผมคือผมจะวัดให้ดูแค่นั้นนะครับ ว่าค่าค่ามาตรฐานของมันอยู่ประมาณนี้ครับ แล้วก็ เวลาเราเอาฝาครอบเข้าใส่เข้าไปครับมันจะ อยู่กึ่งกลางหรือไม่ครับ ก็ผมทำให้ดูครับ ถ้าพวกเราจะตั้งก็ตั้งแค่ดูตรง ช่องตรงนี้ครับ ให้โซ่มันอยู่กึ่งกลางก็จบครับ เนี่ยครับก็พอดีเป๊ะครับ เนี่ยครับ ก็แค่ มองดูตรงนี้ครับให้โซ่มันอยู่กึ่งกลาง ช่องนี้รูนี้ครับ ก็ถือว่า ได้มาตรฐานครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ